สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็มาพบตามสัญญาว่าจะนำเอาของเล่นแปลกๆนะครับผมมารีวิวให้ท่านได้ชมทุกคลิปนะครับผมคลิปนี้มาดูของเล่นย้อนยุคสไตล์ Transformer G1 หรือ Generation 1 นะครับเป็นของเล่นยุคแรกๆนะครับผมก็ยังไม่ได้แกะเล่นนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวนำมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับจะเล่นแปลงร่างแบบไหนยังไงเดี๋ยวรอชมกันนะครับผมเพราะว่าคลิปก่อนๆก็ได้ดูหุ่นพวกในตำนานย้อนยุคไปหลายคลิปแล้วครับก็เลยคิดถึง Transformer บ้างเอามาเล่นแปลงร่างกันสนุกๆบ้างดีกว่านะครับผมจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวติดตามชมกันครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับผมถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ให้ผมก็ขอขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับ Transformer จูเมอร์เมอร์เมอร์ G1 นี่นะครับผมโอ้เริ่มกันที่หน้ากล่องเลยนะครับผมตรงนี้แปลกนะครับผมอันนี้เป็นของ Stock Off ของจีนนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเรียกว่าชุด box set นะครับผมนี่เขียนว่า Aircraft Carrier ก็หมายถึงว่าคล้ายๆเรือบรรทุกเครื่องบินอย่างนั้นนะก็เป็นลำเนี่ยเรือบรรทุกเครื่องบินนะเห็นมีอยู่ลำเดียวนอกนั้นก็เป็นยานรบดูนะคล้ายๆมิก25นะครับมิก fighter jet นะของรัสเซียนะครับผมตรงนี้เป็นคล้ายเป็นกระสวยอวกาศแล้วก็มีรถอีกคันนึงครับมีรถคล้ายๆเป็นรถทหารแบบนี้นะครับบรรทุกเครื่องยิงจรวดด้วยโอ้โหสุดเท่มีอาวุธให้4ชิ้นมีขวาน2ปืน1แล้วก็ดาบ1อันโอเคนะครับผมกล่องเขาจะเป็นแบบนี้เองส่วนชื่อหุ่นนะครับที่หุ่นแม่แปลกๆนะอันนี้อ่านยากนะครับโซไดลี่นะเซอร์ไพรส์วันนะฮะอันนี้มองไม่ค่อยเห็นนะครับผมแต่ว่าเบอร์ลินแมนนะครับแล้วแบ็กสเทิร์นวากอนโอ้โหชื่อก็สุดเท่นะครับผมนี่มาดูด้านล่างกล่องเจ็ดคอสโมเนติกโอเคจักรวาลอะไรกันไม่รู้นะครับผมอันนี้กล่องเข้าครับขนาดไหนเอ่ยโอเคเดี๋ยววัดให้ชมครับผมเริ่มกันที่ด้านบนของกล่องเลยนะครับผมอยู่ที่33เซนนะครับผม box set ก็กล่องใหญ่พอสมควรนะครับผมอันนี้32เซนครึ่งนะฮะว่าอาจจะ33ก็ได้ก็กล่องมันเบี้ยวกล่องเบี้ยวเก็บไว้นานนะครับผมก็มีรูปเป็นลายพรางสวยมากแล้วก็มีรูปหุ่นยนต์4ตัวอ่ะดูด้านหลังก่อนกว่า โอเคเหมือนเดิมครับผมนี่ฮะ Aircraft Carrier โอเคเรือบรรทุกเครื่องบิน การแปลงร่างครับแบบ4ขั้นตอนนะครับแต่โอ้โหตัวนี้สุดยอดนะครับผมแปลงร่างได้3รูปแบบเลยนะครับนี่ก็เป็น เรือเป็นเครื่องบินแล้วก็เป็นหุ่นยนต์แล้วก็เป็นรถถังได้ด้วยส่วนนี้ก็เป็นเรือรบอันนี้เรือรบแล้วก็เป็นหุ่นยนต์แล้วก็เป็นเครื่องบินเท่ๆฮะอันนี้เป็นรถอันนี้แปลงร่างได้2รูปแบบนะครับเป็นรถนะครับผมเป็นรถนะฮะแล้วก็เป็นหุ่นยนต์อันนี้เป็นกระสวยอวกาศแล้วก็เป็นหุ่นยนต์โอ้สุดยอดเดี๋ยว ตัวนี้นะฮะนี่ไงชื่อของเขาครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นตัวนี้ก่อนดีกว่าอันนี้โอ้โหอันนี้ยังไงรวมร่างได้อีก สุดยอดนะครับอันนี้เป็นของนำเข้านะครับผมตั้งแต่ปี 2540 นะมีมอกนะทอยวันนะครับลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับมีมาตรฐานมอกแน่นอนนะครับผมถึงจะเป็นของก๊อปแต่ก็เขาก็ซื้อมาอย่างถูกต้องนะฮะก็งงๆอยู่แต่นี้เรามาดูข้างกล่องกันดีกว่าครับเริ่มกันนิดนึงนี่เลย นี่แปลกครับนี่เป็นเครื่องบินนะเครื่องบินแล้วก็แปลงเป็น เรือรบได้เป็นหุ่นยนต์ตัวนี้แปลงเป็นเครื่องบินแล้วเป็นรถถังแล้วก็เป็นหุ่นยนต์ นี่ก็เป็นอ๋อตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับผมอ๋อตัวนี้เล่นรวมร่างด้วยเลยครับผมนี่เป็นหุ่นยนต์กับรถทหารแล้วก็เป็น สวยอากาศก็มาเล่นรวมร่างกันได้กับหัวกับหน้ากับหลังก็ได้นะกับอย่างนี้อันนี้เป็นเท้าอันนี้เป็นส่วนหัวนี่เป็นส่วนหัวนี่เป็นเท้าอ๋อแบบนี้ครับผมอันนี้ก็แปลงได้3รูปแบบนะครับผมก็คงจะเป็นของก๊อป knock off มาจาก Transformer G1 นะฮะแน่นอนนะครับผมนำมาแกะดูด้านในแพ็คกันดีกว่าครับผมไม่เสียเวลาครับผมก็ยังไม่ได้ตัดเลยนะครับผมเนี่ยฮะการเล่นของเล่นมันผมชอบมากเลยมันลุ้นนะของก๊อป knock off นะว่ามันจะเสียหายมันจะดีไม่ดีแบบไหนยังไงฮะมันซื้อมาได้ลุ้นว่าถ้ามันไม่ดีก็ไม่เป็นไรก็แก้ไขไปถ้าว่ามันดีก็โชคดีไปครับผมได้ของดีในราคาถูกนะครับกล่องแพ็คเป็นแบบนี้เองป้าบออกมาโอ้โหเป็นไงครับผมนี่ยังไม่ได้แกะเลยฮะตึงตึงตึงใหม่ใหม่ปิ้งปิ้งเลยนะครับผมนะครับเนี่ยไม่มีรอยตัดเลยนะครับนะฮะยังเล่นลุ้นแบบนี้นะครับผมชอบมากๆเลยแล้วตัดแพ็คตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดออกมา เอาวันนี้นะครับผมขอเล่นตัวเครื่องบินก่อนแล้วกันเพราะเป็นตัวแรกนะครับผมนี่นะครับอะไรนะโซไดลี่โอเคครับแกะตัวนี้ก่อนเลยตัดเลยนะครับผม นี่ตัดตรงนี้อาวุธอาวุธอาวุธเพราะว่าเป็นหุ่นก็ต้องรบก็ต้องมีอาวุธนะครับผมไม่มีอาวุธมันก็ไม่เท่นะครับ ตัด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  ปึ๊บปึ๊บก็เสียดายแพ็คเหมือนกันนะครับแต่ทำไงได้ครับของเล่นก็ต้องเล่นนะครับเอาละฮะวันนี้ผมแกะเอาเครื่องบินมาเล่นสักลำหนึ่งก่อนนะครับผมเพราะว่าคิดว่าโหถ้ารีวิวหมดทั้ง4ตัวนี่คงไม่ทันแน่เลยนะครับผมเนี่ยก็ต้องมีการเรียกว่า EP 1 EP 2นะ มาแล้วครับจู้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 เครื่องบินต่อไปอาวุธนะครับ นี่ฮะปึ๊บก็เป็นดาบมา1อันนี่ เรียบร้อยฮะ แล้วก็เอาปืน1อัน ติดแน่นติดเทปมาเลยครับโหแพ็ค ติดแน่นมากเลยครับผม แกะมาเรียบร้อยอ่ะมี2ชิ้นเพราะว่าที่ผมดูตามรูปแบบเขานะครับผมเนี่ยดูตามรูปแบบตรงนี้เนาะเนี่ยฮะเขาก็จะมี อาวุธแค่2ชิ้นนะครับผมเนี่ยผมให้ดูรูปนะครับเนี่ยฮะเป็นอาวุธตรงนี้เป็นปืนแล้วก็ตรงนี้เป็นดาบแค่นี้นะครับเนี่ยมีปืนกระดาบ2ชิ้นนะครับผมโอเคฮะนี่เราก็มาเล่นดูกันเลยว่าเป็นแบบไหนนะครับผม เอาที่นี่เก็บไว้ก่อนนะครับนี่นะครับ เดี๋ยว ผมว่าเอามา ดูว่าขนาดไหนก่อนดีกว่าเนาะขนาดไหนเอ่ยอยู่ที่ประมาณสัก13เซนนะครับ12เซนครึ่ง13เซนนะครับสวยมากครับตรงนี้ความกว้างใช้ไฟฟ้า10เซนนะครับ พอแกะมาดูแล้วสวยฮะนะฮะสีนี่อย่างดีเลยสติ๊กเกอร์คลาสสิกมากๆเลยนะครับผมรู้สึกจะมีล้อด้วย นี่เป็นสติ๊กเกอร์คลาสสิก พลิกมาอ้าวกลายเป็นรถถังนะเพราะว่าแปลงได้3ร่างเป็นลายพรางนะฮะมีหัวหุ่นยนต์อยู่ตรงนี้หุ่นยนต์อยู่ตรงนี้ฮะโอ้นี่หมุนได้ครับผมปู๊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 โอ้หมุนได้สไลด์ตุ๊บโอเคฮะผมจำได้แล้วครับหน้ามาจากOvercharge นะครับผมเดี๋ยวตัวนี้ฮะแปลงมาจาก Overcharge นะครับผมที่จะแปลงได้3ร่างนะครับผมจริงๆแล้วนะเขาชื่อแบบบิดวิงก็ได้นะครับผมเพราะว่าหุ่นแต่ละตัวเนี่ยพอไปอยู่ในแต่ละภาคเขาก็เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยแล้วก็จะมีชื่อหนึ่งครับชื่อว่า Overload นะครับ Overload นะครับผม Overcharge Overload แล้วก็ Bitwing นะครับก็จะเป็นตัวเหมือนกันเพียงแต่ว่าสีสันแต่งกันนะครับผมตรงนี้นะครับผมนี่สวยจริงๆเลยนะฮะเครื่องบิน โอเคนะนี่พับได้ ร่างเครื่องบินก็จะมีอยู่แค่นี้ครับผมมีอาวุธ missile ให้นะฮะมี missile ให้2ลูกนะครับผมตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นปืน ชักเข้าชักออกไม่ได้แต่ว่าตรงนี้หมุนได้ตุ้ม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 เลื่อนถอยหน้าถอยหลังได้โอเคนะบิน มีลูกล้อด้วยนะมีลูกล้อตรงนี้ปึ๊บโอเคครับผมตรงนี้พับได้ไหมเอ่ย นะร่างเครื่องบินนะครับผมแกะออกมาก่อนฮะ ดูสิครับว่าเล่นอะไรได้บ้างครับผม ติดแน่นปึกเลยนะครับนี่มีล้อด้วยนะครับผม เรียบร้อยสวยสวยสวย ฮะ ติดเข้าไป ก็จะเป็นแบบนี้เองครับผมมันก็ต้องเอาไปไว้ข้างหลังเพราะว่า ไว้ข้างล่างมันติดล้อไม่ได้โอเคครับเดี๋ยวปรับกล้องสักนิดครับผมจืดนี่เอาละครับ โอ้ แค่นี้เองครับผมอ่ะนี่เดี๋ยวเราไปเล่น transform กันดีกว่าครับผม transform ยิง missile พิฆาตจักรวาล เฮ้ย โอ้ไม่ออกนี่เอาใหม่ครับผมเล่นลูกเล่นเขามีลูกเล่นการยิง missile นะครับผมกดปุ่มตรงนี้นะครับมันจะมีปุ่มเล็กๆนะครับ โอ้โหสุดยอด transform ตึง ชิงจึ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 ง เก็บ โอ้ จึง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  เป็นมิตซูบิชิแทง74แทงนะครับผมก็แปลงร่างมาเป็นมิตซูบิชิ ไพ74นะครับแทงนะครับเป็นรถถังของญี่ปุ่นนะครับวัดขนาดดูหน่อยครับก็อยู่ที่ประมาณสัก10 เซนนะครับโอ้โหมีสีทองสวยมากมากเลยครับผมรายละเอียดตรงนี้หมุนได้หมดนะครับแต่ว่าปืนนี่ขยับไม่ได้นะยกขึ้นยกลงไม่ได้นะครับผมความกว้างเหรอครับผมความกว้างอยู่ที่ประมาณสัก5 เซนครึ่งนะครับผมนะฮะความหนาก็อยู่ที่ประมาณสัก3 เซนครึ่งโอ้ขนาดกำลังดีครับเล่นได้นะครับมีลูกล้อ4 ล้อนะครับหมุนได้ตึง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 ตรงนี้นะครับ ตุ้ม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 อ่ะต่อไป transform กันต่อครับ transform เพราะเดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์นะครับผมนะฮะก็มีแต่วิธีการแปลงร่างนะครับผมอย่างเงี้ยฮะเป็นลูกเล่นเลยก็ไม่ค่อยมีให้ดูนะครับผมก็จะมีแต่วิธีการแปลงร่างนะครับผมอ่ะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ตามแบบเขาเลยครับ transform ก็เอาหัวเป็นหลักนะครับผมเอาหัวเป็นหลักนะฮะเพราะว่าหัวอยู่ด้านบนนี่ขยับไปไม่ได้หัวหมุนไม่ได้หัวก็เหมือนเลโก้เลยครับผมมีจุกข้างบนด้วยอ่ะ transform กันต่อตึ๊ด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 ทำยังไงเอ่ยตึ๊ดตึ๊ดดีเล่นกันแล้วก็งงนะฮะ ตึ๊ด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 อ่ะ ยังไงเอ่ยแล้วก็หมดแขนนี่ลงปุ๊บฮะเอาตรงนี้ลงนะครับก็จะมีตัวล็อกนะครับ ค่อยแกะ แน่นปึกเลยครับผม เป็นแบบนี้เองนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแต่แล้วเราก็หมุนแขนขึ้นนี้ขึ้นไปตึ๊ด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 ฮะเอารถถังหลบมาหน่อยนะครับผมตึ๊ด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 นี่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เอาสไลด์ขาออกปึ๊บเห็นไหมฮะอันนี้ก็พับลงจืดจืดก็ได้ช่วงเท้าแล้วครับผมตึ้งนี่แหละครับผมโอเคกลายเป็น Overcharge โอ้ไม่มีแขนได้ไงครับเอาแกะแขนออกแขนก็อยู่ตรงนี้นะครับผมติดเข้าไปข้างในเงี้ยแกะยากนิดนึงนะครับผมอ่ะแล้วนี้เอามือออกมือเขาก็อยู่ตรงเนี้ยรูนิดนึงก็ต้องสไลด์ออกมานะครับนี่ฮะสไลด์ออกมา แน่นปึกเลยครับก็ได้แล้วครับผมอ่ะอันนี้ก็เอาอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันนะครับผมก็ดึงแขนขึ้นมานะครับผมแล้วก็สไลด์มือออกนะครับตึมเห็นไหมก็ได้มือแล้วตอนนี้อาวุธมาเอาปืนมาติดเลยครับนี่ปืนของเขานะครับผม ปึ้มติดเข้าไปนะฮะอันนี้ก็เอาดาบติดเข้าไปมีอาวุธ2 ชิ้นนี่ติดตรงนี้ กดเข้าไปแน่นๆแต่ว่าเขาติดตรงนี้มันคับไปหน่อยนะครับเอาออกมานิดนึงฮะมือค่อยถือยาวขนาดนี้แล้วครับผม นี่ก็เป็นแบบนี้เองนะฮะจะยาวเกินไปแล้วก็หุดเข้าโอเค เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ โอ้โหมาถึงก็ยิงกันก่อนเลยมิตซูบิชิแทงเอ้ยแปลงร่างเป็น Overcharge มิตซูบิชิแทงก็แปลงร่างเป็น Overcharge นะครับผมนี่สวยจริงๆเลยฮะ โอเคครับด้านหลังแล้วครับด้านหลังก็เป็นประมาณเนี้ยนี่ก็ยกขึ้นยกลงได้นะครับผมเห็นไหมฮะสวยไหมครับผม ยุคคลาสสิก น่าจะยืนแบบนี้นะครับผมดูตามแบบแล้วเขาขาเขาออกมาแบบเนี้ยฮะแล้วก็เล่นตามแบบไปเรื่อย มือก็ยกแบบนี้ ยืนก่อน ยืนเขาก็จะเอียงๆหน่อยนะครับของเล่นสไตล์ย้อนยุคคลาสสิกก็แบบเนี้ยขาตรงนี้ไม่ค่อยจะมั่นคงเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่างานคลาสสิกก็เป็นแบบเนี้ยวัดส่วนสูงให้ดูสักหน่อยครับผมก็อยู่ที่ประมาณสัก12เซนนะครับผม12เซน12เซนฮะความกว้างจากซ้ายไปฝาก็อยู่ประมาณสัก10เซนครึ่งนะครับผม นี่แหละครับผมของเล่นย้อนยุคทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับผม G1 นะครับ Overcharge นะหรือว่าถ้าว่าเป็นรุ่นใหม่เขาเรียก Blitzwing Blitzwing เคยมีใน หนังภาพยนตร์ Bumblebee ด้วยฮะแต่ว่าเขาแปลงร่างเป็นรถถังไม่ได้นะครับผมเอาละครับผมคลิปนี้ก็ได้ดูของเล่นแปลกๆไปแล้วอีกหนึ่งตัวนะครับผมแต่เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะนำเอานี่เลยครับผมนี่เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับผม Aircraft Carrier ฮะมารีวิวให้ชมกันต่อนะครับผมท่านใดยังไม่กดติดตามก็กดติดตามนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันต่อว่าเรือบรรทุกเครื่องบินจะแปลงร่างแบบไหนเล่นยังไงนะครับผมนะครับผมคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ